นี่คือทางขึ้นสู่ปราสาทเขาน้อยสีชมพูจังหวัดสระแก้ว บนยอดเขานี้ปรากฏปราสาทที่มีความเก่าแก่เกือบ 1,400 ปี ที่ปรากฏจารึกศักราชการสร้างอย่างชัดเจน ผมได้เดินทางไปท่องเที่ยวโบราณสถานที่จังหวัดสระแก้ว หนึ่งในสถานที่ที่ไม่ควรพลาดก็คือปราสาทเขาน้อยสีชมพู ซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาลูกเตี้ยๆ เป็นโบราณสถานปราสาทสามหลังเรียงกันในทิศเหนือใต้ หันหน้าออกไปทางทิศตะวันออก ในเขตตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ห่างจากพรมแดนไทยกัมพูชาราว 1 กิโลเมตร จากข้อมูลการสำรวจของกรมศิลปากร พบโบราณวัตถุมากมายน่าสนใจอย่างยิ่ง การเดินทางไปยังปราสาทเขาน้อยสีชมพู มีความสะดวก สามารถตั้ง Google Map นำทางไปถึงได้ และเดินขึ้นบันไดอีกเล็กน้อย น่าจะไม่เกิน 300 ขั้น ที่เชิงเขาเป็นสถานที่ตั้งของวัดเขาน้อยสีชมพูที่มาตั้งภายหลังครับ
มาถึงแล้วครับทางขึ้นสู่ปราสาทเขาน้อยที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะขับรถขึ้นมาบนเขาก็ไม่ได้สูงมาก ขับมาได้ง่ายอยู่ครับทีนี้เดินขึ้นตรงนี้นะมีบันไดทางขึ้น ประมาณ100 ขั้นนะไม่ได้ชันมากน่าจะสบายๆเดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านบนนะก็เป็นปราสาทบนภูเขาครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะมาทางตะวันออก เดี๋ยวไปกันครับข้างบนนี้ฮะ
ผมได้เดินขึ้นบันไดเพื่อไปยังองค์ปราสาท บรรยากาศรายล้อมไปด้วยต้นไม้และพันธุ์พืช เพราะเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ใช้เวลาไม่นานนักก็ขึ้นไปถึงยอดเขา บนยอดเขาปรากฏปราสาทเขาน้อยสีชมพู เป็นโบราณสถานในศาสนาฮินดู มีลักษณะเป็นปราสาทสามหลังเรียงกัน สร้างขึ้นในปลายพุทธศตวรรษที่ 12 จากหลักฐานจารึกหิน ระบุศักราชตรงกับปีพุทธศักราช 1180 จารึกหินนี้ปัจจุบันได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรี โบราณวัตถุสำคัญที่พบก็คือทับหลัง มีรูปแบบศิลปกรรมตามแบบศิลปะสมโบไพรกุก ที่อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ตรงตามศักราชในจารึก โดยมีแบบแผนประกอบไปด้วย มีมกรหันหัวเข้าหรือรูปบุคคลที่ปลายทั้งสองข้าง มีวงโค้งวางพาด มีรูปเหรียญในวงโค้ง และพวงมาลัยประดับวงโค้งอันเป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงศิลปกรรมแบบสมโบไพรกุก ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ซึ่งทับหลังส่วนใหญ่ได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรี จะมีที่ปราสาทองค์กลาง จะยังคงอยู่ในสถานที่จริงครับ จากข้อมูลการสำรวจตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2451 ศาสตราจารย์ยอสเซเดได้บันทึกการสำรวจไว้ว่า ตรงประตูปราสาทห่างออกไปราว3 วา มีเทวรูป4 กรทำจากหินยืนบนหัวกระบือหันหน้าไปทางปราสาท แต่หลังจากการสำรวจครั้งนั้น เทวรูปดังกล่าวก็ถูกโจรกรรมไป และมีการตีความว่าจะเป็นพระแม่อุมาเทวี ปัจจุบันชาวบ้านได้สร้างเทวรูปตามจินตนาการจากการบันทึกไว้ด้านหน้าปราสาทแห่งนี้ไว้ด้วยครับ ปราสาทเขาน้อยสีชมพูเป็นปราสาทเก่าแก่เกือบ 1,400 ปี ที่ปรากฏศักราชการสร้างอย่างชัดเจน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญท่ามกลางธรรมชาติ จึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำของจังหวัดสระแก้วครับ